คือเราอยากได้คนที่แบบมาแล้วพร้อมบ้าพลังไปกับเราถูกไหมทุกคนและเจ้านายทุกคน
อืม อืม
พร้อมที่จะ
อืม
ทุ่มเทเอาจริงเอาจัง แล้วก็แบบพร้อมเรียนรู้ไม่ปิดตัวเอง flexible ง่ายๆ พร้อมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บริษัทเลือกคนยังไงอะเวลาบริษัทเลือกบริษัทก็เลือกคนที่มันฟิตกับองค์กร
อืม
ฟิตคืออะไร
อืม
พอดิบพอดี พอดิบพอดีกับองค์กรใช่ไหมมาแล้วอยู่ด้วยกันได้
อืม ค่ะ
culture ใกล้เคียงกัน
อืม
นิสัยเราใกล้เคียงกัน
อืม
รวมถึงสมมติเราอยากรับตำแหน่งนี้ ความรู้ที่คุณมีทักษะที่คุณมีมันพอดิบพอดี เราไม่ได้เลือกคนที่เก่งที่สุดถูกไหม
อืม ใช่
ถ้าเราเลือกคนที่เก่งที่สุดเราก็รับด็อกเตอร์มาทำงานทั้งบริษัทเลย
อืม
อ่ะถูกไหมแต่เราไม่ได้เลือกคนที่เก่งที่สุด เราเลือกคนที่มันพอดิบพอดีกับตำแหน่งที่เราจะรับงั้นพอดิบพอดีมีเรื่องอะไรบ้างอันที่หนึ่งมีเรื่องความรู้ใช่ไหมถ้าความรู้ที่คุณเรียนมาเนี่ย
พอดี อืม ค่ะ
คุณเอามาใช้ในการทำงานในตำแหน่งนี้ได้ไหม
อืม
ความรู้ก็ดูไม่ยากถูกป่ะจบวุฒิอะไรมาเกรดเท่าไหร่ใช่ไหมดูได้หมดรวมถึงเอาเข้ามาสอบนะสอบคือวัดความรู้ถูกไหมแล้วก็รู้แล้วเขารู้หรือไม่รู้
ค่ะ อืมๆ อืม
อันนี้ดูง่าย อันที่สองทักษะก็ดูง่าย
ค่ะ
คุณทำได้หรือทำไม่ได้ดูง่ายมากเลย เช่น เราทำงานในออฟฟิศปัจจุบัน Basic Skill ต้องมี Word Excel PowerPoint
อืม
คุณทำได้หรือไม่ได้เห็นไหมมันวัดง่าย ให้คุณสอบ Microsoft Word เราก็รู้ละสอบ
ค่ะ
PowerPoint เราก็รู้ละคือไอ้พวกเนี้ย
อืม
ดูไม่ยาก แต่ตัวที่ยากคือพวกทัศนคติกับอุปนิสัยใจคอนะ
อืม ค่ะ
ทัศนคติก็เกิดจากการมุมมองของโลก จริงทัศนคติเด็กจบมาใหม่ๆส่วนใหญ่พลังดีนะ พลังงานเขาดีมากเลย แต่ว่า
อืม
มันอยู่ที่หัวหน้าเหมือนกัน หัวหน้าคนแรกเนี่ยมีผลต่อนิสัยเราในการทำงานเราเยอะเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเราเจอหัวหน้าที่ดี
อืม
ทัศนคติที่ดีสอนเราดีๆนะ เรามีอนาคตไปอีกไกลแต่ถ้าเราเจอหัวหน้าคนแรกที่ไม่ค่อยดีนะนี่เราต้องระวัง เราอย่าไปอินกับเขานะ คือถ้าเราต้อง มีวิธีการแยกแยะนะว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาสอนวิธีการเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเราเจอหัวหน้าที่สติไม่ค่อยดีนะมองมุมมองต่อโลกลบทะเลาะแม่กับทุกคนอย่างเงี้ยนะเราต้องระวังเลย อยู่เขานานๆเราจะนิสัยแบบนี้
อืม
แล้วไปอยู่ที่ไหนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ
อืม
รวมถึงนิสัยใจคออุปนิสัยในการทำงานประสบการณ์ในการทำงานที่เราเคยทำมาทั้งชีวิตอะอะไรก็ตามที่เราเคยทำมาทั้งชีวิตอะมันมีผลต่อการทำงานหมดเลยยกตัวอย่างเช่นนะ
ค่ะ อืม
เวลาพี่จะโปรโมทใครเป็นหัวหน้าคน ถ้าคุณเคยตอนคุณเรียนหนังสือแล้วคุณเคยทำกิจกรรม เคยเป็นหัวหน้าห้องเป็นประธานนักเรียน พวกนี้อย่างน้อยคุณมี skill นะที่คุณจะ lead คนได้ คุณมี skill ที่จะพูดให้คนเชื่อคุณอะไรเงี้ย
อืม
แต่ที่ผ่านมาทั้งชีวิตคุณไม่เคยนำใครมาก่อนเลยอะ
อืม
นึกออกไหมเอาไปพูดหน้าห้องคุณยังพูดไม่ได้เลยอะและถึงเวลาเราจะโปรโมทคุณเป็นหัวหน้าโอ้โหนึกออกไหมไอ้ของมันไม่เหมือนกันน่ะ
อืม อืม
คนหนึ่งมันมีพร้อมอยู่แล้วกับอีกคนหนึ่งไม่มีเลย มันใช้เวลาสร้างเห็นไหมซึ่งอีกอย่างกิจกรรมพวกนี้มันมีผลนะ
อา อืม
ถ้าปัจจุบันอ่ะอันนี้คือ basic ทุกที่
ต้องมี อันนี้เขาเรียกต้องมี
ดูอยู่แล้วดูเป็นพื้นฐานแต่ถามว่าปัจจุบันเขาดูอะไรเพิ่มเติมนะ
ทุกยุค อืม ค่ะ
อันที่หนึ่งคือเขาดู potential
อื
ดูว่าเราแม่ง มีอนาคตไหม อยู่ที่นี่แล้ว มันจะไปต่อได้ไหม แล้ว potential พวกนี้ดูอะไรบ้าง ดูความอยากของเราอะว่าเราอยากจะทำงานนี้จริงหรือเปล่า อยากที่สำเร็จในวิชาชีพนี้จริงหรือเปล่า ถามว่าทำไมต้องดูพวกนี้
อืม
โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก ชุดความรู้ที่เราเรียนมาในมหาวิทยาลัย
อืม
เรียนจบปุ๊บมันเน่าปั๊บทันที หมายความว่าถ้าเราไม่มี
อืม
passion มีความอยากที่เราอยากจะทำวิชาชีพเนี้ยเราให้สำเร็จอะ มันจบเลยนึกออกไหมเพราะว่าเรา
ค่ะ อืม
โลกอนาคตคือ หัวหน้ายังบอกไม่ได้เลยว่าจะทำยังไงจะสำเร็จนะ
อืมอืม
คือเราทุกคนมันต้องช่วยกันคิดนะเพราะมันมองไม่ออก
อืม
มันเป็นเรื่องใหม่ของทุกคน มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ของเราคนเดียว
อืม
ไม่ใช่ ถ้ายกเว้นว่าเราอยู่ในงานที่แม่ง process repeat ซ้ำซากซึ่งก็ยังมีอยู่
อืม
โลกมันไม่เปลี่ยนโลกเปลี่ยนไปบริษัทนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอยู่รอดได้
อืม
อย่างนั้นไม่เป็นไร แต่ถ้าเราอยู่บริษัทที่โลกมันเปลี่ยนแล้วเราไม่เปลี่ยนตามเราเจ๊งเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่สามารถที่จะแบบมีความ
อืม
passion ที่อยากจะเรียนรู้อยากจะทำจริงๆเนี่ย อันนี้เราจะไม่รอด
อืม
และรวมถึง
อืมจริงอืม
เราต้องพร้อมเรียนรู้อะไรใหม่ๆอ่ะที่แบบ ที่ทุกคนไม่มีใครรู้ทั้งบริษัทไม่มีใครรู้ด้วยกันน่ะ หัวหน้าก็ไม่รู้
อืม
เจ้านายก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครสอนกันได้ แต่ทุกคนต้องช่วยกันเรียนรู้ แล้วก็ยิ่ง
อืม เห็นด้วย
ยุคโควิดเนี่ยนะ คนที่พร้อมจะ mobile bank ไม่ใช่ mobile banking mobile ทำงานทุกที่ทุกเวลานึกออกไหม
อา
ได้เนี่ยโอ้โหนี่บริษัทยิ่งชอบมากเลย คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง
อืม
มีความรับผิดชอบต่อผลงานที่จะเกิดขึ้น แล้วคุณอยู่ที่ไหน คุณต้องทำงานได้ คุณต้องใช้เทคโนโลยีเป็น และคุณก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้อะ พวกเนี้ยตอนนี้สำคัญมาก
อืม เนาะ
แล้วก็ flexible พร้อมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืมโอเคก็ต้องยืดหยุ่นเนาะ
คือเราต้องพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาไม่ มันจะพูดว่าการแบบไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่มีทางอีกแล้วโลกวันนี้ บาง skill เป็น skill ใหม่ของโลกเลย ที่แบบมันไม่เคยมีมาก่อน อย่างเงี้ย ถ้าคนดูมีพลังมากๆเนี่ย มันก็พร้อมที่อยากจะทำอ่ะ เราไม่เปลี่ยนแล้วก็โดนบริษัทเปลี่ยน
อืม <chuckles>
นะถูกไหมไม่เปลี่ยนก็ไล่กูออกก็จบแค่นั้นเองเห็นป่ะมันต้องพร้อมตลอดเวลา
อืม
คือเราอยากได้คนที่แบบมาแล้วพร้อมบ้าพลังไปกับเราถูกไหมทุกคนและเจ้านายทุกคน
อืม อืม
พร้อมที่จะ
อืม
ทุ่มเทเอาจริงเอาจัง แล้วก็แบบพร้อมเรียนรู้ไม่ปิดตัวเอง flexible ง่ายๆพร้อมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอยากได้คนอย่างเงี้ยเราเวลาเราเห็นคนเงี้ยแล้วแบบมีพลังเรารู้สึกแบบ
อืม
HR เองก็อยากส่งเสริมเขาอะคือเราอะคนมาทุกคนอะเราอยากให้ทุกคนได้ดีหมดอะนึกออกไหมเพราะว่าทุกคนมาทุกคนเขาก็อยากได้โอกาสใช่ไหมและยิ่งถ้าเราเห็นคนที่เราเคยให้โอกาสเขาแล้วเขาได้ดีเนี่ยโอ้โหมันคือความภูมิใจถูกไหมว่าเอ้ยไหนแล้วเรามองคนไม่ผิดเว้ยน้องคนนี้เราดูแล้วใช้ได้เอ้ยเขาได้ใช้ได้จริง
อืม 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 อืม
ๆ เราก็อยากเนี่ยงั้น
อืม
เราเห็นเด็กมาเยอะๆเนี่ย ถ้าคนไหนที่ดูมีพลังนะ ดูอยากทำงานดูตั้งใจ ดูพร้อมจะมาเปลี่ยนมาช่วยทำให้เรางานดีขึ้นง่ายขึ้นลดขั้นตอนทำให้ทุกอย่างมันได้ตามเป้าหมาย ไม่สนใจเวลา คือเอาจริงๆนะพอเราโตไปเรื่อยๆเนี่ยความรับผิดชอบสำคัญที่สุด เวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย
อืม
ถ้าเมื่อไหร่รู้สึกว่าเรามาทำงานทุกวันได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเป็นจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์อะเมื่อนั้นแหละดูเตรียมตัวประสบความสำเร็จได้เลย
ที่จริงเนี่ยเรามีคอร์ส ที่พี่หนึ่งไม่ได้สอนคนเดียวเนาะ พี่หนึ่งก็มาใน part ของตัวแทน HR นั่นแหละ แล้วก็มีวิทยากรอีก2ท่านที่ร่วมไลฟ์กับเราไป2ครั้งก็คือคุณน้ำฝนพูดเรื่องบุคลิกภาพมารยาทที่พี่หนึ่งบอกว่าจะต้องมีมารยาทเนาะ
ครับ อา
มารยาทที่พี่หนึ่งพูดเมื่อกี้มันเป็นยังไงมารยาทในการสมัครงานเนี่ยครูน้ำฝนก็จะมาช่วย
อา
ส่วนอีกท่านหนึ่ง ที่พี่หนึ่งก็พูดมาเหมือนกันว่า ใบสมัครเรซูเม่มันเป็นตัวตัดสินเนาะเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน มีความสำคัญสุดๆตรงเนี้ย part เนี้ยก็จะได้โค้ชเบน มาช่วยสอนค่ะ
อืม ครับ
และ part พี่หนึ่งเองค่ะพี่หนึ่งสอนอะไรบ้างคะ
พี่ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เคล็ดลับจาก HR แล้วกันนะในมุมที่ผู้สมัครอาจจะอยากรู้ก็ได้เช่นกระบวนการของ HR เนี่ยมีขั้นตอนแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่ส่วนใหญ่ใช้ในการคัดเลือกผู้สมัครใช่ไหมบทบาทหน้าที่ของ
อืม
HR กับบทบาทของหัวหน้าในการคัดเลือกพนักงานนะครับ
อืม ไม่เหมือนกัน
เคล็ดลับที่จะทำให้ ผู้สัมภาษณ์ เข้าตาผู้สัมภาษณ์โดดเด่นเหนือคู่แข่งหรือว่า เบสิกเบื้องต้นน่ะคือบางทีพวกเรามาทำงานแล้วเรา ไปอ่านคือข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบางเรื่องมันก็ไม่ถูกนะหมายความว่าเอ้ยกฎหมายแรงงานพื้นฐานเบื้องต้นมีอะไรบ้างวันทำงานวันลาวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้ไว้ก่อนเวลาเราเริ่มงานเราจะได้รู้ว่าอ๋อมัน
อืม อืม
basic มันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็
อืม
ช่วง โปร ช่วงสำคัญเนอะ
น่าสน
บางคนให้ความสำคัญมากกับเรื่องโปรช่วงทดลองงานบางคนก็ไม่ให้ความสำคัญช่วงนี้เราควรจะทำตัวยังไง
อืม ค่ะ
<laughs> เราควรจะเรียนรู้อะไรเราควรจะ
อืม
วางตัวยังไงให้เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานแล้วก็เราไม่พลาดโอกาสจากช่วงทดลองงาน
อืม